ยังคุยกันอยู่
ใหม่
ค่ะ ก็หัวใจก็ชมพูอยู่ค่ะ
โอ้
มุกดาเผยชัดหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูความรักกับไฮโซหมื่นล้านสิทธิ ศรีชวาลาไปได้สวย แต่ยืนยันไม่พร้อมเปิดภาพคู่ เรียกว่าหลังจากนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์ซุ่มปลูกต้นรักกับไฮโซหมื่นล้านสิทธิ ศรีชวาลา เจ้าตัวก็ออกมายอมรับตามตรงว่ากำลังคุยศึกษาดูใจกันอยู่กับทายาทหมื่นล้านแห่งอาณาจักรฟีโก้กรุ๊ป ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุกดานรินทร์รักษ์ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจล่าสุด ในงาน Grand Opening Brand Ambassador ยูเรนัสคลินิกที่เดอะมอลล์บางกะปิ เผยความสัมพันธ์ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูกำลังไปได้สวย ค่อยเป็นค่อยไปทุกคนคาดหวังจะเห็นรูปคู่มุกดาบอกชัดไม่พร้อมเผยรูปคู่จริงๆ แต่ถ้าใครเจอแล้วแอบถ่ายก็ไม่ติดอะไร เราไปฟังเสียงของมุกดานรินทร์รักษ์เปิดใจกับสถานะล่าสุดกันค่ะ
อย่างอย่างที่บอกไปว่าค่ะว่าว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่ ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่
เออ
<laughs> ก็คุยกันไปในทางที่ดีค่ะชอบอยู่
ชอบครับ
อยู่
พี่ พี่ไม่เคยมา soft เลย
เพราะปกติ
ก็หัวใจก็ชมพูอยู่ค่ะ
โอ้
จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
จริง ๆ ก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ หมายถึงว่าคือคือเวลามุกจะไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเออเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใคร แต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆ จริง ๆ จังๆ หรืออะไรขนาดนั้น เพราะว่าตัวมุกอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะคือจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมาย
อ่าอ่า อ่าอ่า เปิดเปิดเปิด
ถ้าแบบชีวิตประประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็เราก็ปกตินะคะ เราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอย่างนี้เหมือนในละคร
ไม่ไม่ไม่เราเราปกติเลย แต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้เออโชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเวลาไปกี่คนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
มากับใคร
ละครละครเนี่ย
อ่ะไม่ไม่เขาเขาเขาก็จะมีแบบแอบสงสัย เพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อาจจะ
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบแบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบใช่หรือเปล่าคุณคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด
อ่า อ่า แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศโดยรอบข้างที่เขามองมา
ซุบซิบซุบซิบยังไง
ก็ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดาดิเขามากับคนคุยเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเขาบอกนี่นะใครมุกดา
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่เป็นหนูนี่แหละใช่
ก็คือมุกดาเลย แต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บัง
ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเราอยากจะแบบ เอ่อพูดมาตรงๆขนาดไหมขนาดนั้นไหมนะตอนนี้เราเราก็ยังค่ะแต่ถามว่าเรา happy ไหมเราศึกษากันกันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกันเราก็แบบเป็นตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม พี่ถามใน part ของความเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเราไหม
ถ้า ถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราเราเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริงๆเราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืม
อืมไม่ค่อยชอบเปิดเฉย
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนเนี้ยมุกว่าคือการการทำงานของเราอะเราเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่อยู่ตรงเนี้ยเรายังมี
อืมอืม
character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุกก็ก็ดีใจที่ทุกวันเนี้ยแฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในในมุมมองการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานน้องเต็มที่ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทางนั้น
อืมแต่หลายคนบอกว่ามุกโชคดีเพราะว่าคนอินจากในละครมากกว่าอินจากการใช้ชีวิตจริงคู่กับเข้ม
ใช่ค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่ไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเราจริงๆเราถ้าถ้าแฟนแฟนๆรักเราจากแบบเออจิ้นในละครอะไรอย่างเงี้ยเราเรา happy เรารู้สึกว่าอ่ะ เราสองคนมีเคมีที่ตรงกันแล้วทุกคนก็รักเราในตัวละครนั้นค่ะ
อืมอืม อ่ะแล้วเขาว่ายังไงบ้างเวลาไปไหนมาไหนกับมุกดา คนคนนั้น
ก็ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติเลย
มันต้องมีเลิกมียามแล้วที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้เห็น
เปิดตัว
เออเริ่มจากติ่งหูหางคิ้วหรือว่ายังไงหรือว่าอี
เลิกเปิดตัว
ตลอดสิบปีไม่เคยมีเลยนะคะพี่
โมจิ อ๋อก็ใช่กับพี่เลยตื่นเต้นกับพี่
ใช่ไง
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
อืมเป็นคนแบบนี้จริงๆถามว่า จะมีอะไรภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นอ่ะหนูหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าที่เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจากตัวหนูอ่ะหนูอาจจะต้องแบบยากยาก
อ่าอ่า introvert หน่อยๆอ่ะ
ฮะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่า
introvert จัดเลยค่ะไม่หน่อย
เออเออเออ
<laughs> ใช่ ยากยาก
ก็รอลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นเลย
พี่ลุ้นได้ใช่ไหมพี่ลุ้นนะ
ลุ้นได้
ได้